สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วกับ LazyCUTx นะ กลับมาคอนเทนต์หลักของช่องละก็คือ War Thunder คลิปนี้ครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับทำความให้พามาทำความรู้จักเกี่ยวกับระบบ SAM ในเกมนี้นะ ก็คือ AA อ่ะต่อต้านอากาศยานโดยใช้ missile แต่ว่าผมจะแถมตรงเรื่องของ M163 ด้วย M163 นะครับ มีเรดาร์ tracking ครับ เห็นไหมเห็นไหมลูกจานเนี่ย เรดาร์ tracking นะ มันไม่เรดาร์ search นะ เกมนี้จะมีเรดาร์ภาคพื้นจากภาคพื้นอ่ะมี 2 ตัวครับ ก็คือมีเรดาร์ค้นหากับเรดาร์ติดตาม ซึ่ง M163 เป็นเรดาร์ติดตาม ผมจะเลยจะเรียกว่าเรดาร์ tracking หรือจะเรียกว่า tracking นะ ซึ่ง tracking เนี่ย มันมีประโยชน์ตรงที่ว่ามันช่วยให้เราจับเป้าหมายได้ แล้วก็คำนวณระยะได้ อย่างเช่นอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้ไกลไปจับไม่เจอ เดี๋ยวหาเป้าหมายใกล้ๆก่อน เป้าหมายใกล้ๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะ มันไปไหนกันหมดวะ เฮ้ย บอทไปไหนหมดวะ เฮ้ย อะไรวะ reset มา <laughs> เดี๋ยวจะมาสอนตั้งปุ่มด้วย ใช่ เออ เดี๋ยว reset ก่อนแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ นี่นะ M63 อ่ะ เวลาจะเข้า เราจะใช้เรดาร์ tracking อ่ะ เรากดเข้าโหมด snipe ก่อน แล้วกด ปุ่มเนี่ยตั้งไว้ อ่ะ เห็นไหม ติดละ ทีเนี้ยเวลาเรายิงอ่ะ 163 อ่ะ ปัญหาส่วนใหญ่คือเรามี tracer ครับ เขาจะเครื่องบินเราเขาจะเห็นเรา เราก็เลยต้องยิงเป็นวงสั้นๆอย่างนี้ แล้วก็ปรับระยะใส่เขาเรื่อยๆ เราอย่ายิงค้าง ระยะทำการของพวกปืนกลของไอ้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 2 กิโลครับ ไป แบบนี้เห็นไหม ยิงเป็นชุดสั้นๆครับ เราอย่าไปยิงแช่นาน เพราะถ้าเราแช่นานปุ๊บเนี่ยศัตรูจะเห็นเลยว่าเป็นเส้นอย่างนี้นะ <laughs> น่ารักเรียบร้อย เอาล่ะ เดี๋ยวพาไปดูเกี่ยวกับเรื่อง SAM กันเนี่ย โอเคครับ มากลับเข้าเรื่อง SAM ละ SAM เกมนี้นะครับ ย่อมาจากSurface Air to Air Missile ครับผม Surface to Air Missile ก็คือจรวดจากภาคพื้นสู่อากาศ ซึ่งมันจะมีการทำงานหลักๆ 2 ชนิดก็คือ นำวิถีด้วยเรดาร์แล้วก็นำวิถีด้วยความร้อน ซึ่งเจ้าเนี่ย Roland เนี่ย มีทั้ง เรดาร์ search เห็นไหมหมุนติ้วๆเลย อันเนี้ยคือเรดาร์ search ครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยคือเรดาร์ tracking มันคือ IRST อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยแยกเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาง่ายก็คือว่ามันสามารถค้นหาแล้วก็ล็อกเป้าได้ โอเค ซึ่งIRST จะช่วยให้เราล็อกศัตรูโดยที่ศัตรู ไม่ทันรู้ตัวครับ ก็คือศัตรูจะไม่แจ้งเตือนอ่ะไอ้ปิ๊บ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 บนเครื่องบินอ่ะมันจะไม่ดังครับ ถ้าเราใช้ IRST ล็อก เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่าปุ่มนะ ก็คืออย่างแรกไปกด ESC ไปที่ Control ครับ พิมพ์คำว่า Radar เห็นไหมผม อย่างแรกนะปุ่มแรกที่ต้องตั้งก็คือนี่ Switch Radar IRST on off เนี่ยมันเอาไว้นี่ครับ มันเอาไว้ตั้งให้เรดาร์หุบกับเปิดกับปิดแค่นั้นแหละ เอาไว้ไม่ไปสะท้อนกับเครื่องบินของศัตรูเวลาแบบเราไม่ต้องการจะยิงเครื่องบินเนี่ย อะไรแบบนี้เราก็ตั้งไว้ Alternate R ใช่ไหม แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะ Switch between radar and IRST ก็คือมันเอาไว้สลับโหมดระหว่างไอใช้ radar lock หรือจะใช้ IRST lock นะครับ IRST ก็คือ Infrared Search Tracking มันคือการใช้ระบบ Infrared อะในการล็อกเป้าหมายติดตามเป้าหมายนั่นเอง ตั้งไว้ครับ ผมจะตั้งเป็น Shift R นะ เอาสะดวกก็ได้ ของผมมีปุ่มมีเมาส์ข้างนะก็จะใช้เป็นนิ้วโป้งข้างหน้า เห็นไหม นี่ ตัวนี้ล็อก IRST mode ล็อก Radar and IRST เนี่ยไอตัวนี้เห็นไหม ตั้งเป็นเมาส์4ของผมจะเป็นปุ่มนิ้วโป้งข้างหลัง แต่ว่าทุกคนก็น่าจะใช้เป็น Alternate F กันง่ายๆ แค่นี้ครับที่สำคัญจำไว้มี on off switch ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ล็อก จำไว้มี3อันเฮ้ อ่ะมาดูวิธีการใช้งาน อย่างแรกเห็นไหม ถ้าเราใช้เรดาร์เนี่ย ดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหม SRC เนี่ยมันคือ search ครับ มันคือการค้นหา เห็นไหมเราเห็นใน minimap ใช่ไหมเอ้ยเราเห็นในmap เรดาร์ใช่ไหมว่ามีอะไรบินอยู่ ซึ่งถ้าเรากดล็อกตอนนี้เห็นไหมมันจะขึ้นทั้งระยะทางอะไรอะไรคำนวณให้หมดเลย เพราะว่าเรดาร์ตัวนี้มันจับระยะทางให้ แต่ว่ามันจะไปข้อเสียก็คือมันจะแจ้งเตือนของไอ้ระบบแจ้งเตือนเรดาร์ของศัตรู นี่กดล็อก โอเค แล้วก็กดยิง เห็นไหมแล้วต้องเอาเมาส์ชี้ไปตรงเป้าไว้ก็ได้นะครับ มันจะได้วิ่งถึงอย่างนี้ ซึ่ง patch เนี้ย 2023 นะครับ ไอ้พวก SAM แบบเนี้ย SAM เรดาร์เนี่ย ผมจะเรียกว่า SAM เรดาร์นะ มัน sensitive กับเมาส์มาก ต้องค่อยๆลากนะครับ คุณไม่สามารถแบบยิงตรงไปแล้วก็แบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรแบบนี้ได้ ใช่ไหม มันจะมีdelay ครับ แล้วก็จะมีจังหวะเร่งความเร็วของจรวดด้วย ไม่ได้ยิงปุ๊บขึ้น top speed เลยอะไรแบบนี้ อีก trick หนึ่งที่ผมจะมาสอนนะครับสำหรับเรดาร์ที่มี IRST นะครับ ดูยังไงว่ามี IRST ใช่ไหม Infrared Search and Tracking อ่ะ นี่ดูตรงนี้ครับ อันเนี้ยมันคือ IRST มันคือระบบการใช้อินฟราเรดในการตรวจจับเป้าหมาย การจับเป้าหมาย อันนี้สิวะ เออ เมื่อกี้มันหมุนไปเติมกระสุน อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นช่องนี้ไหม นั่นแหละ อ่ะ เรากด จำได้ผมตั้งว่าอะไร ผมตั้งเป็นปุ่มไอ้นี่ใช่ไหม อันนี้นะ นี่ผมตั้งเป็น Shift R อ่ะกด Shift R ครับปุ๊บ เป็นละ IRST mode เห็นไหม Search IRST mode ปุ๊บ เรากดล็อกครับ ตุ๊บ โอเคศัตรูทีเนี้ยศัตรูเขาจะไม่รู้แล้วว่าเราล็อกเขาอยู่ เพราะว่าเราใช้อินฟราเรดเราใช้ลำแสงคืออินฟราเรดในการชี้เป้า แต่ว่าข้อเสียก็คือ เราจะไม่รู้ระยะทางครับ เราไม่รู้เลยว่าศัตรูอ่ะ อยู่ไกลขนาดไหน แล้ว SAM เราอ่ะมีระยะทำการเท่าไหร่ดูตรงนี้ครับ เอาเมาส์ alternate ค้างนั้นเอาเมาส์ไปวางเห็นไหมมันจะเขียนว่า launch range 8 กิโลถ้าเกิดว่าเรายิงไกลกว่า 8 กิโล SAM จะระเบิดตัวเองครับ แต่ว่าถ้าใกล้กว่านั้นคุณยิงได้เลย แล้วก็เล็งเผื่อนิดหน่อยเผื่อศัตรูเลี้ยวเผื่อศัตรูทำความเร็วอยู่ เราจะได้ไม่แบบ missile ไปตามหลังเขาเราได้ยิงหลังหน้าเขาอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหม โอเคเห็นไหมเราลากเมาส์ช่วยนะลองใช้ลากเมาส์ตามนะ โอเคต่อไปไปอีกประเภทหนึ่ง ก็คือ IR ก็คือ Infrared Tracking เอ้ย Infrared Guide กลับมาแล้วกับSAM ที่ใช้ความร้อนนำวิถีนะหรือ IR Seeking อ่ะ ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่ามันเป็น IR หรือเป็นเรดาร์ก็คือเวลาก่อนจริงอ่ะเรดาร์คุณไม่จำเป็นต้องล็อกแล้วยิง ส่วน IR เนี่ย คุณต้องล็อกให้มันเห็นเป้าหมายก่อนอย่างนี้ ถึงจะยิงได้ อ่ะล็อกสิ พอล็อกปุ๊บเราค่อยยิงเข้าใจไหมอันนี้มันคือ Stinger ครับ ฟิล์ม 92เนี่ย วิธีตั้งค่าปุ่มใช่ไหมก็ไปดูเลยครับ พิมพ์ว่า weapon lock นี่ ไอตัวนี้จำเป็นนะสำหรับพวก missile ที่ใช้ IR ก็คือ คุณกด Alternate X ปุ๊บ คุณเปิดลูกตามันอะเปิดลูกตา missile คุณอะเสร็จปุ๊บพอคุณจับเป้าได้ปุ๊บ คุณกด Control มันเป็นปุ่มพื้นฐานอยู่แล้วครับ Control เนี่ยปุ่มเนี้ย โอเคซึ่งระยะทำการของ Stinger ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 6 กิโลครับ ยิงไกลกว่านี้ไม่ได้ แล้วก็ถ้าเป้าหมายความร้อนไม่ถึงหรือเป็นพวกฮอเนี่ย อาจต้องยิงใกล้กว่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ไอ จำได้ไหมว่า M163 มันมี tracking ใช่ไหม กับไอ้ลำเนี้ย ไอ้คันเนี้ย LAV-AD เนี่ย มันมี IRST ครับ เฉพาะ IRST นะ คุณก็ต้องเข้าโหมด snipe ก่อน แล้วค่อยกดล็อกจำได้ไหมปุ๊บ ไอ้ไม่ใช่ weapon lock นะ ไอ้เรดาร์ล็อกนะ ก็คือปุ่ม Alternate F อ่ะ นี่นะ คุณต้องเข้าโหมด snipe ก่อนนะ นี่นะ แล้วคุณก็ยิงได้เลย ข้อดีของLAV คันนี้ก็คือมันไม่มี tracer ครับ เราจะไม่มองไม่เห็นกระสุนของเรา เขาก็มองไม่เห็นของเรา เวลายิงก็ยิงเผื่อๆหน่อยอ่ะ บางทีแบบเน็ตเรามันช้าเกินอะไรเงี้ย เหมือนเดิมครับ ระยะทำการเราอยู่ 2 กิโลนะส่วนปืนเนี่ยอย่าไปยิงไกลกว่านั้น ยิงไกลกว่านั้นเราเสียไอ้นี่หมด โอเคนะ เข้าใจกันใช่ไหมว่าใช้ปุ่มอะไรบ้าง ไปดูกันอีกที พิมพ์คำว่าเรดาร์ นี่ครับ ที่จำเป็นก็คือตัวนี้ เปิดปิดเรดาร์ แล้วก็สลับโหมด แล้วก็ล็อกเรดาร์ตัวนี้ 3 ปุ่ม แค่นี้เองจำง่ายๆ ไม่ยากอะไร แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นพวก self homing อ่ะ อันเนี้ยมันจะอยู่ของจีนกับรัสเซีย ซึ่งผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ อันนี้ก็ใช้คล้ายๆกับ SAM ปกติเลยครับ แต่ว่าเราล็อกก่อนแล้วก็ยิง ล็อกก่อนแล้วก็ยิงตามนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ